ขอกันมามากมายทีเดียวน่าจะเป็นเอกฉันท์เลยนะครับก็คือ4นักพากย์สาวเจ้าเสน่ห์ลองทายกันดูว่าจะทายถูกไหม4คนนี้คือใครใบ้ให้ว่ามีตัวแม่ของวงการอยู่ด้วยนะครับเอาละครับเราไปพบกับอันดับที่4กันเลยครับอันดับที่4ครับ น้องอ๋อมแอมครับนพวรรณเหมบุตรเข้ามาอยู่ในอันดับ4เพราะว่าด้วยรูปร่างหน้าตาไม่ต้องคุยกันอยู่แล้วครับน้องอ๋อมแอมการันตีเรื่องความสวยแล้วก็นักพากย์สาวสวยที่มีความอินดี้ฝีไม้ลายมือเนี่ยอยู่ในอันดับที่เบอร์ต้นๆของเมืองไทยในตอนนี้เลยนะครับ
ห้องนี้ห้องฉันเอง แล้วนี่ก็เตียงนอนของแก นี่คือตุ๊กตากับขวดนม เห็นไหมอย่าทำหกล่ะ
แค่มองตาฉัน Please don't walk away
แน่แน่นางเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
ฉันไม่ไปเองแต่ส่งอสูรพวกนั้นไปก็คือ ปราณีละ
The universe unfolds around me.
จักรวาลแผ่ ขยายรอบตัวฉัน
ฉันไม่รู้จักทั้งชื่อและอายุนายเลย ฉันเมาน่ะ เมาแล้ว จะอะไรก็เถอะ เรื่องที่ฉันเล่าให้ฟังตอนนั้นนายก็ลืมไปให้หมดเถอะ
ย่านเสียงที่ค่อนข้างกว้างด้วยก็เลยทำให้มีการพากย์ตัวละครเนี่ยหลากหลายแต่ส่วนใหญ่จะถูกจับไปพากย์ตัวนางเอกหรือว่าตัวรองลงมาเป็นส่วนใหญ่ครับตัวร้ายยังไม่ค่อยเห็นเอาละครับนั่นก็เลยทำให้พี่อ๋อมแอมครับหรือว่าน้องอ๋อมแอมนั้นเข้ามาอยู่ในอันดับที่4ครับอันดับที่3ครับคนนี้ครับหมาเป็นศิษย์ร่วมสำนักเลยครับ พี่ยุ่งนิรมนนะครับพี่ยุ่งเนี่ยมีความโดดเด่นเสน่ห์ของเธอนั้นก็คือความใจเย็นสายใจเย็นเลยครับสำหรับพี่ยุ่งนี่เย็นเป็นน้ำแข็งเลยก็ว่าได้เป็นผู้กำกับที่ใจเย็นนักพากย์ก็เป็นนักพากย์ที่ใจเย็นไม่เคยเห็นพี่ยุ่งนั้นหงุดหงิดหรือโมโหกับหนังที่พากย์เลยนั่นทำให้ภาพยนตร์ที่พี่ยุ่งนั้นได้รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นการกำกับหรือจะเป็นการพากย์เป็นการของพี่ยุ่งเองนั้นออกมาได้อย่างละมุนละม่อมกลมกล่อม
คุณจะช่วยมันเหรอ เช่นกันค่ะคุณล็อกวูด
ท่านทั้งหลาย พวกเรามาชุมนุมกันที่นี่ในท้องพระโรง เพื่อฟังพระราชโองการ คืนนี้พวกเราจะจัดปาร์ตี้ชุดนอนกัน
เป็นโรควิ่งหนีไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ ฉันก็พอเข้าใจเธออยู่นะ กับการไม่เคยได้รับโอกาสเลย ไม่รู้วิธีคุยกับผู้หญิงเลยใช่ไหมเนี่ย
บวกกับใบหน้ารูปร่างหน้าตาท่าทางที่ออกไปทางสาวหมวยสวยยิ้มเก่งนะครับก็เลยทำให้พี่ยุ่งนั้นเป็นนักพากย์สาวพราวเสน่ห์นะครับที่เข้ามาอยู่ในอันดับที่3นี้ครับเอาละครับมาถึงอันดับที่2ครับ อันดับที่2นั้นก็รุ่นจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็ในรุ่นใกล้เคียงพี่จูนนี่แหละคือน้องมดอังคณา พานประทีปครับน้องมดเนี่ยมีเสน่ห์อยู่ตรงที่แบบไทยๆอันนี้จะออกมาแบบไทยๆเลยแล้วก็เป็นคนที่มีจุดเด่นในเรื่องของการร้องเพลงคนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับพี่มดนั้นเคยออกเทปมาแล้วสมัยเป็นเทปเลยนะครับ1อัลบั้มด้วยการที่เป็นผู้กำกับด้วยและก็ยังเป็นนักพากย์อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงานพากย์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่าประสบการณ์แล้วก็คุณภาพเสียงของพี่มดนั้นออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
I'm in love, I'm in love, I'm in love ฉันเองเพิ่งเข้าใจ
ที่ฉันอยากจะเป็น hunter ก็เพื่อจะไปจับพวกโจรชั่ว ที่อยู่ในบัญชีดำยังไงล่ะ เจฟฟรีย์เหรอนายคิดว่าฉันตั้งชื่อร่างของฉันว่าเจฟฟรีย์เหรอมันชื่อเจดเรย์ต่างหากแล้ว
นั่นฟังดูเข้าท่ากว่าจริงๆฮะ
สวัสดีฮะ ผมเบนเทนนิสันนะฮะยินดีที่ได้พบกันนะครับ
แม่คะฟินนี่กับเฟิร์บมาเต้นที่เพลงไททันนะคะ
ซึ่ง range เสียงของพี่มดเนี่ยเป็นคนที่ range เสียงกว้างมากแล้วก็ประกอบกับทักษะในเรื่องของโน้ตเพลงซึ่งตัวเองเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีมันก็เลยทำให้สามารถทำอะไรได้หลากหลายมากจัดการกับเสียงตัวเองได้หลากหลายและใช้ก็มีเสน่ห์อยู่ในอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียวนั่นก็เลยทำให้พี่มดก้าวเข้ามาอยู่ในอันดับที่2นี้มาถึงอันดับที่1ครับอันนี้คือตัวแม่แห่งวงการพากย์เลยในทุกวันนี้นะครับต้องบอกว่าครบเครื่องเลยจริงๆนั่นคือ พี่กุ้งครับพี่กุ้งโสภิตารังสิโยไทยหรือว่าในวงการนั้นจะเรียกว่าเป็นพี่กุ้งขาวนะครับในวงการก็จะเรียกกันแบบนี้เสน่ห์ของพี่กุ้งนั้นคืออะไรครับจะบอกว่าพี่กุ้งนั้นมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการพากย์เป็นอย่างมากเพราะส่วนหนึ่งนั้นพี่กุ้งนั้นสมัยที่ยังสาวๆอยู่พี่กุ้งนั้นเป็นดาราด้วยนะครับก็เล่นอยู่ในระดับนางเอกเลยนั่นก็ไม่ต้องพูดถึงครับว่าหน้าตาพี่กุ้งนั้นเป็นอย่างไรสวยน่ารักอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งเวลาผ่านเลยมาเป็นระยะเวลาขนาดนี้แล้วก็ยังทำให้พี่กุ้งนั้นยังคงความสวยได้เหมือนเดิมและเรื่องพากย์นั้นครบเครื่องจริงๆครับเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งนักพากย์เองอาจจะลดบทบาทการพากย์ตัวเองลงไปบ้างแต่เพียงแต่ว่าถ้าในเรื่องของการกำกับเนี่ยแกจะสามารถอ่านตัวละครออกและแตกฉานเหลือเกินครับพอเห็นปลาดเดียวเนี่ยผ่านตาปั๊บแกจะรู้ได้ทันทีว่าไอเนี่ยลักษณะการพูดมันเป็นแบบนี้นะ
เจ้างั่งนี่มันพล่ามอะไรอยู่ได้ ไม่อยากจะเชื่อ บิลลี่ทำอะไรเหมือนคนปกติตั้งแต่เมื่อไหร่อย่าว่าแต่ยายคนนี้ยายโรคจิตสาวโสดขี้เหงามาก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 นี่ใครกัน
พลังของเนนยังไงล่ะ การที่จะมีคนที่สามารถใช้พลังเนนวิเคราะห์ได้ดีกว่าเครื่องกลน่ะ มันก็ไม่แปลกไม่ใช่เหรอฮะ
เรื่องแปลกๆนั้นจริงจังซะได้คุณเนี่ย
เธอเคยใช้หุ่นสวยๆนั่นเป็นเครื่องมือทำมาหากินจากพวกผู้ชายอย่างนั้นสินะ ฟังทางนี้ ฟังทางนี้ เราว่าที่วายร้าย
เวลาพี่จูนไปทำงานกับพี่กุ้งเนี่ยพี่กุ้งจะบอกเลยว่าจูนไอจูนมันเป็นอย่างนี้นะมึงมันต้องพากย์แบบนี้นะไอนี่มันลักษณะนี้มันคิดอย่างนี้อยู่นะมันคิดอย่างนี้มันคิดอย่างนี้นะพี่จูนที่แทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยครับไปทำงานพี่กุ้งนี่ทำงานง่ายก็ต้องบอกว่าเป็นครูชั้นดีสำหรับเด็กๆถ้าใครที่อยู่ในวงการพากย์นะครับใหม่ๆแล้วได้ไปทำงานกับพี่กุ้งเนี่ยคุณจะเก่งขึ้นทันทีอย่างน้อยๆ 30% เลยทีเดียวพี่จูนขอการันตีเลยนะครับขณะพี่จูนว่าพี่จูนทำงานมานานขนาดนี้แล้วถ้าเจอพี่กุ้งเนี่ยพี่จูนจะ happy เลยนะครับสนุกสนานเลยครับหลายๆคนก็มีครับแต่ว่าพี่กุ้งนั้นน่าจะโดดเด่นที่สุดในชั่วโมงนี้ครบกันไปแล้วสำหรับ4อันดับนักพากย์สาวพราวเสน่ห์เดากันถูกหรือไม่มีใครเดาอันดับของใครมาอยู่ในตรงนี้บ้างไหมอาจจะมีบางคนครับพี่จูนรู้เลยว่าไอ้ทำไมไม่มีคนนี้ไม่มีคนนั้นไม่มีคนโน้นพี่จูนคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกครับก็ต้องบอกว่าเราคัดแบบที่มีเสน่ห์แรงจริงๆแล้วก็ยังทำงานพากย์อยู่ในวงการนี้แล้วก็เป็นที่รู้จักด้วย4คนนี้ต้องบอกว่าเป็นระดับแถวหน้าของเมืองไทยนักพากย์แถวหน้าของเมืองไทยแล้วอย่างเต็มภาคภูมินะครับชอบไม่ชอบอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างอยากให้ทำอะไรทำได้ก็จะทำแบบนี้ครับถ้าวันนี้ทำได้คอมเมนต์มาแล้วอันนี้ทำได้พี่จูนจะทำทันทีแบบนี้เลยอย่าลืมกด Subscribe เรานะครับเป็นกำลังใจของเราต่อไปพี่จูนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับรับรองได้ว่า สนุกแน่